ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนหน่วย การเรียนรู้ที่ เก้า เรื่องการประมาณค่านะคะ ถ้านักศึกษายังจำได้ตอนที่ครูสอนในสัปดาห์แรกครูเคยบอกว่า สถิติเล่มนี้จะประกอบไปด้วยเนื้อหาสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นสถิติ พรรณนานะคะ ซึ่งเป็นสถิติที่มุ่งศึกษา เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ไม่มีการอ้างอิงไปยังกลุ่มอื่นนะคะ กับสถิติส่วนที่สองก็คือ สถิติอ้างอิง ซึ่งจะเป็นสถิติที่ ศึกษากับกลุ่มตัวอย่างแล้วทำการอ้างอิงไปยังกลุ่มประชากร ซึ่งการอ้างอิงไปยังกลุ่มประชากรก็จะมี สองวิธีก็คือใช้การประมาณค่า กับใช้การทดสอบสมมติฐานนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการประมาณค่ากันก่อนนะคะ สำหรับหัวข้อเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ประกอบไปด้วย เรื่องที่หนึ่งความหมายของการประมาณค่า สอง ประเภทของการประมาณค่า สาม การประมาณค่าเฉลี่ยของประชากร สี่ การประมาณค่าสัดส่วนของประชากร และ ห้า การประมาณค่าความแปรปรวน จุดประสงค์เชิงพฤติกรรมนะคะ เมื่อนักศึกษาเรียนหน่วยนี้แล้วนักศึกษาควรจะ บอกความหมายของการประมาณค่าได้ บอกประเภทของการประมาณค่าได้ ประมาณค่าเฉลี่ยของประชากรได้ ประมาณค่าสัดส่วนของประชากรได้ และ ประมาณค่าความแปรปรวนได้นะคะ มาดูความหมายของการประมาณค่า นะคะ การประมาณค่าหมายถึงการประมาณค่าพารามิเตอร์ หรือลักษณะต่างๆของประชากร โดยใช้ข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง การประมาณค่าที่ใช้กันทั่วๆไปนะคะ ก็คือการประมาณค่าเฉลี่ย ของประชากร การประมาณค่าสัดส่วนของประชากร และการประมาณค่าความแปรปรวนของประชากร ประเภทของการประมาณค่า แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือการประมาณค่าแบบจุด กับการประมาณค่าแบบช่วงนะคะ มาดูตัวแรกก่อนนะคะ การประมาณค่าแบบจุด การประมาณค่าแบบจุดหมายถึงการประมาณค่าพารามิเตอร์ของประชากรโดยใช้ค่าสถิติจากตัวอย่าง ด้วยตัวเลขเพียงค่าเดียวนะคะ เช่น ประมาณค่าเฉลี่ยของประชากรมิว โดยใช้ค่าเฉลี่ยจากตัวอย่างก็คือ x bar ประมาณค่าสัดส่วนของประชากร p โดยใช้ค่าสัดส่วนของตัวอย่างก็คือ p hat ประมาณค่าความแปรปรวนของประชากรคือซิกมากำลังสอง โดยใช้ค่าความแปรปรวนของตัวอย่างหรือ s กำลังสอง การประมาณค่าแบบช่วงนะคะ เนื่องจากการประมาณค่าแบบจุดเนี่ย มันเป็นการประมาณค่าโดยใช้ค่าประมาณเพียงค่าเดียว ดังนั้นหากค่าจากตัวอย่างที่สุ่มมามันมีความแตกต่าง จากประชากรมาก การประมาณค่าแบบจุด ก็จะมีประสิทธิภาพต่ำ และเสี่ยงต่อการเกิดความผิดพลาดสูงนะคะ นักสถิติก็จึงพยายามคิดค้นวิธีการประมาณค่าให้มีความถูกต้องมากขึ้น ก็ใช้การประมาณค่าแบบช่วงนะคะ ซึ่งก็จะ มีความถูกต้องในการประมาณมากกว่าแบบจุดนะคะ การประมาณค่าแบบช่วงหมายถึงการประมาณค่าพารามิเตอร์ของประชากร โดยใช้ตัวประมาณที่มีค่าเป็นช่วงของตัวเลข ที่สร้างขึ้นมาเพื่อประมาณค่าพารามิเตอร์ เรียกว่าช่วงความเชื่อมั่น นะคะ ช่วงความเชื่อมั่นเราจะแทนด้วยสัญลักษณ์หนึ่งลบแอลฟา นะคะ ทีนี้ส่วนที่หรือโอกาสที่เราจะมีการประมาณผิดพลาดนะคะ เราก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์แอลฟาซึ่งสัญลักษณ์แอลฟานี่เราจะเรียกว่า ระดับนัยสำคัญนะคะ การบอกระดับความเชื่อมั่นนะคะสามารถบอกแบบเป็นร้อยละก็ได้โดยใช้สัญลักษณ์หนึ่งลบแอลฟาคูณกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะ ดูรูปนี้นะคะรูปนี้จะเป็นโค้งปกติ ที่ครูแรงเงาสีเทาเนี่ยนะคะจะเป็นส่วนที่เรียกว่า ระดับความเชื่อมั่นก็คือหนึ่งลบแอลฟาส่วนสองข้างเนี้ยนะคะก็คือ แทนคำว่าการประมาณผิดพลาดหรือค่าผิดพลาดนะจะแทนด้วยสัญลักษณ์แอลฟา นะคะ ทีนี้เนื่องจากอันนี้เป็น ความคลาดเคลื่อนแบบสองทางเราก็จะใช้คำว่าแอลฟาส่วนสอง นะคะสองทางนี้ การประมาณค่าพารามิเตอร์แบบช่วงนะสามารถเขียนค่าประมาณได้ในรูปนี้ก็คือ p นะ p p แทนโอกาสที่พารามิเตอร์มีความถูกต้องนะ p วงเล็บ L น้อยกว่า ธีต้าน้อยกว่า U เท่ากับหนึ่งลบแอลฟาคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไอ้ตัว L นี่ก็คือขีดจำกัดล่างของการประมาณค่า U คือขีดจำกัดบนของการประมาณค่า ธีต้าก็คือค่าพารามิเตอร์เราต้องการประมาณเช่นมิว p ซิกมากำลังสองหรือซิกมานะคะ p ก็คือโอกาสที่พารามิเตอร์จะ มีความถูกต้องนะมีการประมาณถูกต้องในช่วง L ถึง U นะคะ ขั้นตอนของการประมาณค่าแบบช่วงนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งกำหนดค่าพารามิเตอร์ที่เราต้องการประมาณค่า ขั้นตอนที่สองกำหนดค่าสถิติที่ใช้ในการประมาณค่า ขั้นตอนที่สามกำหนดระดับความเชื่อมั่นขั้นตอนที่สี่ หาค่าขีดจำกัดล่างและขีดจำกัดบนของการแจกแจงค่าสถิติ ห้า คำนวณช่วงความเชื่อมั่น การประมาณค่าเฉลี่ยของประชากรนะคะ การประมาณค่าเฉลี่ยของประชากรกลุ่มเดี่ยว การประมาณค่าเฉลี่ยของประชากรกลุ่มเดี่ยวแบบจุดนะคะ ถ้าประมาณแบบจุดก็แปลว่าถ้าเราจะประมาณค่ามิว ค่าเฉลี่ยของประชากรก็คือมิว จะประมาณค่ามิวแล้วก็ใช้ค่า x bar ซึ่งเป็นค่าจากกลุ่มตัวอย่าง ซึ่ง x bar ก็จะมีค่าเท่ากับ ซิกมา x ส่วน n นะคะ ลองดูตัวอย่างนี้นะเป็นการประมาณค่าแบบจุดเขาบอกว่าสุ่มตัวอย่างนักศึกษามา สิบ คน เพื่อทำการประมาณค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อวันนะคะหน่วยเป็นบาทต่อวันนะข้อมูลดังนี้นะคะจากโจทย์ข้อนี้โจทย์ต้องการค่ามิวแต่เราจะอาศัย x bar ในการประมาณค่า ซึ่ง x bar จะมีค่าเท่ากับซิกมา x ส่วน n ดังนั้นมิวก็เลยต้องเท่ากับซิกมา x ส่วน n ด้วยนะคะซิกมา x ก็คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมดเอาข้อมูลทั้งหมดบวกกัน หารด้วย n n ก็คือจำนวนคนนี่คือ สิบ ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ ดังนั้นค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อวันของนักศึกษาแผนกวิชาช่างไฟฟ้า มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อวันนะคะ เราเก็บข้อมูลจากคน สิบ คน แต่เราอ้างอิงจาก สิบ คนเนี่ยไปเป็นนักศึกษาทั้งหมดนะคะอย่างนี้เขาจึงเรียกว่าสถิติอ้างอิงนะงั้นการอ้างอิงจากกลุ่มตัวอย่างไปยังประชากร อันนี้เราก็อาศัยการประมาณค่านะคะดูตัวอย่าง เก้าจุดสอง เนี่ยน้ำหนักของผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งสุ่มตัวอย่างมา สิบสอง ช้อน ได้น้ำหนักตามนี้นะคะ หน่วยเป็นกรัม จงหาค่าประมาณน้ำหนักเฉลี่ยของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะเราสุ่มมา สิบสอง ช้อนแต่เราจะประมาณไปทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะประมาณค่ามิว มิวเท่ากับ x bar เพราะฉะนั้นมิวก็เลยเท่ากับซิกมา x ส่วน n ซิกมา x คือผลรวมของน้ำหนักทั้งหมด หารด้วยจำนวน สิบสอง ช้อนก็คือ สิบสอง ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบจุดสี่สอง ดังนั้นค่าประมาณน้ำหนักเฉลี่ยของผลิตภัณฑ์นี้จึงเป็น สิบจุดสี่สอง กรัมนะคะเนี่ยลักษณะอย่างนี้จะเป็นการประมาณค่าแบบจุดนะคราวนี้ถ้าเป็นการประมาณค่าแบบช่วงนะคะ การประมาณค่าเฉลี่ยแบบช่วงก็จะประกอบไปด้วยช่วงความเชื่อมั่นก็คือ หนึ่งลบอัลฟาคูณหนึ่งร้อย ตามสูตรนะคะ เราแบ่งออกเป็น สาม กรณีด้วยกันสำหรับการประมาณค่าแบบช่วงนะคะ กรณีที่หนึ่ง ถ้าการทำการสุ่มตัวอย่างขนาด n มาจากประชากรที่มีการแจกแจงแบบปกติ ที่มีค่าเฉลี่ยมิวและทราบค่าความแปรปรวนซิกมากำลังสอง สูตรที่ใช้ก็คือมิวเท่ากับ x bar บวกลบ c score ที่อัลฟาส่วนสองคูณซิกมาส่วน square root n นะคะ สูตรที่สอง สุ่มตัวอย่างขนาดใหญ่คือ n มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ มาจากประชากรที่มีการแจกแจงใดๆ ที่มีค่าเฉลี่ยมิว ค่าความแปรปรวนซิกมากำลังสอง ซึ่งเราไม่ทราบค่าซิกมากำลังสอง เราก็เลยใช้ค่า เอส ดี หรือ S ซึ่งอันนี้เป็นค่าที่ได้จากกลุ่มตัวอย่างแทนนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรก็จะคล้ายสูตรที่หนึ่งเพียงแต่เปลี่ยนไอ้ตัวซิกมาเป็นตัว เอส ดี เท่านั้นนะคะ กรณีที่สามอ่ะเดี๋ยวก่อนถึงกรณีที่สามนะดูตรงนี้ก่อน ตัวนี้เป็นตารางแสดงค่า C C score นะคะของการทดสอบ คราวนี้ถ้าเป็นการทดสอบมันก็จะมีแบบทางเดียวกับแบบสองทาง ถ้าแบบทางเดียวนะคะ ค่าอัลฟาตามนี้ แต่ค่า C จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นการทดสอบแบบสองทาง ค่าอัลฟาจะเป็นตัวนี้ แต่ค่า C จะเป็นตัวนี้แทนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าอัลฟาเท่ากับ จุดศูนย์ห้า ถ้าเป็นการทดสอบแบบทางเดียว ค่า C จะเท่ากับ หนึ่งจุดหกสี่ห้า แต่ถ้าเป็นการทดสอบแบบสองทาง ค่า C จะเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าหก นะคะ คราวนี้กรณีที่สามนะ ที่กรณีหนึ่งกับสองไปแล้ว กรณีที่สามเป็นกรณีที่มีการสุ่มตัวอย่างขนาดเล็ก คำว่าขนาดเล็กก็คือ n น้อยกว่า สามสิบ นะ มาจากประชากรที่มีการแจกแจงใดๆ ที่มีค่าเฉลี่ยเป็นมิว ค่าความแปรปรวนซิกมากำลังสอง ซึ่งไม่ทราบค่านะคะ ลักษณะอันนี้เราจะประมาณด้วย T score นะ หรือ T test นะ T test คู่กับองศาความเป็นอิสระหรือ degree of freedom ตัวย่อใช้ ดี เอฟ ดี เอฟ จะมีค่าเท่ากับ n ลบหนึ่งนะคะ แล้วเราจะใช้ T test แทน นั่นคือช่วงความเชื่อมั่นนะ ตัวเนี้ย ถ้าเราจะประมาณค่านะ เราก็จะได้มิวเท่ากับ x bar บวกลบ t ที่ อัลฟาส่วนสอง คูณ เอส ดี ส่วน square root n ค่า t ที่ อัลฟาส่วนสอง การเปิดตาราง t นะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ อันตาราง t นะ แถวบนเนี่ยหัวตารางจะเป็นค่า p แนวตั้งจะเป็นค่า ดี เอฟ หรือ degree of freedom นะคะ ทีนี้วิธีการเปิดตารางเช่น เราต้องการเปิดตาราง t ที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่กับ สิบสอง ศูนย์จุดสองห้า คือค่า p สิบสอง คือค่า ดี เอฟ เราก็ไปดู ศูนย์จุดสองห้า ที่หัวตาราง ไปดู สิบสอง ที่ ที่ตรงนี้นะคะ ตรงช่อง ดี เอฟ นี้ จากนั้นก็ลากมาให้ชนกัน มันก็จะมาเจอค่าตัวนี้ เพราะฉะนั้นค่าตัวนี้ก็คือค่า t ที่จะเอาไปใช้ในการคำนวณนะคะ ซึ่งในที่นี้ค่า t คือ ศูนย์จุดหกเก้าห้าสี่แปดสาม นั่นเองนะคะ เราดูตัวอย่าง เก้าจุดสาม เป็นการ นะครับเป็นการประมาณค่าแบบช่วงนะคะแปลว่าจากข้อมูลในอดีตที่ผ่านมา ทำให้ทราบว่าน้ำหนักของนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งมีการแจกแจงแบบปกติ ที่มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สี่จุดห้า กิโลกรัมคำว่าจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันแสดงว่าตรงนี้เป็นค่า ของประชากรนะคะก็คือเป็นค่าซิกมา นะนั้นซิกมาจะเท่ากับ สี่จุดห้า กิโลกรัม สุ่มตัวอย่างนักเรียนมา ยี่สิบสาม คนก็คือค่า n n เท่ากับ ยี่สิบสาม พบว่ามีค่าเฉลี่ยของน้ำหนักเท่ากับ หกสิบห้าจุดห้า นี่คือ x bar จงประมาณค่าเฉลี่ยน้ำหนักของนักเรียนด้วยช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเชื่อมั่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าให้คลาดเคลื่อนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคลาดเคลื่อน สิบเปอร์เซ็นต์ หารด้วยร้อยก็คือจุดหนึ่งศูนย์นั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นจากโจทย์เนี่ยเราก็จะได้ว่าซิกมา สี่จุดห้า n ยี่สิบสาม x bar หกสิบห้าจุดห้า หนึ่งลบแอลฟา ศูนย์จุดเก้าศูนย์ แอลฟา จุดหนึ่งศูนย์ เอาค่าเนี่ยแทนลงไปในสูตรที่หนึ่งเลยนะคะ สูตรมิวเท่ากับ x bar บวกลบ c ที่แอลฟาส่วนสองคูณ ซิกมาส่วน square root n นะคะ เราก็ไปเปิดตาราง c นะคะ ที่แอลฟาจุดหนึ่งศูนย์แบบสองทาง ก็จะได้ค่า c เท่ากับ หนึ่งจุดหกสี่ห้า เอา หนึ่งจุดหกสี่ห้า มาแทนตรงนี้นะคะพอเอาค่าทั้งหมดเนี้ยแทนลงไปในสูตรคำนวณค่ามิว เนี่ยนะคะ คำนวณในวงเล็บก่อน แล้วไปคูณกับ หนึ่งจุดหกสี่ห้า ได้ หนึ่งจุดห้า ห้าสี่สามห้า นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำตอบอยู่สองค่านะคะก็จะเป็นตัวบอกขีดจำกัดล่างกับขีดจำกัดบน เอา หกสิบห้าจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้าสี่สามหก ได้ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่สามห้า เอา หกสิบห้าจุดห้า ลบด้วย หนึ่งจุดห้าสี่สามห้า ก็จะได้ หกสิบสามจุดเก้าห้าหกห้า อันนี้เป็นช่วงหรือเป็นขอบเขต แปลว่ามิวของเราจะอยู่ระหว่างสองค่านี้ ดังนั้นนะคะ การประมาณค่าก็จะตอบว่าน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนอยู่ระหว่าง หกสิบสามจุดเก้าห้าหกห้า ถึง หกสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่สามห้า กิโลกรัม ด้วยความเชื่อมั่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราดูตัวอย่างที่ เก้าจุดสี่ บอกว่าสุ่มตัวอย่างชาวนาในจังหวัดหนึ่งมา หนึ่งร้อย คนพบว่า ผลผลิตข้าวโดยเฉลี่ยต่อคนเป็น สิบสองจุดห้า เกวียน จากการศึกษาที่ผ่านมาพบว่าผล การผลิตข้าวในจังหวัดนี้มีการแจกแจงแบบปกติ ที่มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น สี่จุดห้า เกวียน จงประมาณผลผลิตข้าวโดยเฉลี่ยต่อคนในช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประชากรมีการแจกแจงแบบปกติและก็ทราบส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรนะคะ แปลว่าข้อนี้เขาให้ซิกมามา ซิกมามา สี่จุดห้า เกวียนนะคะ เพราะว่าคำว่าผ่านมาที่ผ่านมาตัวนี้จะบอกค่าประชากรก็คือค่าซิกมา สี่จุดห้า เกวียน n หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่งร้อย คน x bar ค่าเฉลี่ย สิบสองจุดห้า เกวียน หนึ่งลบ อัลฟา อัลฟานะคะ ความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัลฟาเท่ากับ จุดศูนย์ห้า สูตรที่ใช้นะคะก็เหมือนกัน จะได้ว่ามิวเท่ากับ x bar บวกลบ c score ที่ อัลฟาส่วนสองคูณ square root คูณซิกมาส่วน square root n แทนค่าลงไปนะคะออกมานะก็จะได้ช่วงของช่วงของการประมาณค่ามิว เพราะฉะนั้นนะก็สรุปว่าค่าประมาณของผลผลิตข้าวโดยเฉลี่ยต่อคนอยู่ระหว่าง สิบเอ็ดจุดหกหนึ่งแปด ถึง สิบสามจุดสามแปดสอง เกวียนด้วยความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวอย่างที่ เก้าจุดห้า นะคะ ถ้าสุ่มตัวอย่างนักศึกษาในวิทยาลัยแห่งหนึ่งมา สามสิบ คน แล้ววัดส่วนสูงพบว่าได้ค่าเฉลี่ยของส่วนสูงเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า เซนติเมตร และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ห้าจุดห้า เซนติเมตร จงประมาณค่าเฉลี่ยความสูงของนักศึกษาทั้งวิทยาลัย ด้วยช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวอย่างนี้ไม่ทราบการแจกแจงของประชากร ไม่ทราบส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากร แต่กลุ่มตัวอย่างมีขนาดใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นสูตรที่ใช้จะต้องมิวเท่ากับ x bar บวกลบ c ที่อัลฟาส่วนสองคูณ อันนี้ต้องแทนด้วยตัว s จะแทนด้วยซิกมาไม่ได้แล้วนะคะ ส่วน square root n เราก็แทนค่าลงไปนะคะ แทนค่า x bar ด้วย ห้าจุดห้า โทษที แทนค่า x bar ด้วย หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า แทนค่า s ด้วย ห้าจุดห้า แทนค่า n ด้วย สามสิบ นะคะ ค่า c นะคะ ค่า c ก็ไปเปิดตารางนะคะ ไปเปิดตารางที่อัลฟา ศูนย์จุดศูนย์ห้า แบบสองทาง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าหก นะคะ ก็แทนลงไปด้วย หนึ่งจุดเก้าหก ก็คำนวณออกมานะคะ ก็จะได้คำตอบตามนี้นะคะ อ่า ตัวอย่างนี้ ตัวอย่างนี้บอกว่าตัวอย่าง เก้าจุดหก นะคะ อายุหลอดไฟฟ้าบริษัทแห่งหนึ่งมีการแจกแจงแบบปกติ ถ้าสุ่มหลอดไฟฟ้าจำนวน ยี่สิบห้า หลอด อันนี้กลุ่มตัวอย่างขนาดเล็กนะคะ พบว่ามีค่าเฉลี่ยของอายุการใช้งานของหลอดไฟ เจ็ดร้อยแปดสิบ ชั่วโมง และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ สี่สิบ ชั่วโมง จงประมาณอายุของหลอดไฟฟ้าเฉลี่ยบริษัทนี้ ในช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ n เท่ากับ ยี่สิบห้า x bar เจ็ดร้อยแปดสิบ s นะคะ สี่สิบ ความเชื่อมั่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ งั้นค่าอัลฟาคือความคลาดเคลื่อนก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะเนื่องจากกลุ่มตัวอย่างขนาดเล็กเราจะใช้สูตร T นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา ดี เอฟ ดี เอฟ จะเท่ากับ n ลบหนึ่ง n คือ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้าลบหนึ่งก็จะเหลือ ยี่สิบสี่ นะคะ ดังนั้นสูตรที่ใช้ในการประมาณอายุเฉลี่ยของหลอดไฟฟ้าก็คือมิวเท่ากับ x bar บวกลบ t ที่อัลฟาส่วนสองคูณ s ส่วน square root n แทนค่าตัวเลขลงไปนะคะ แล้วคำนวณออกมาก็จะได้ช่วงของความช่วงของการประมาณค่านะคะ เพราะนั้นสรุปนะคะ อายุเฉลี่ยของหลอดไฟฟ้าอยู่ระหว่างค่าต่ำคือ ค่าต่ำก็คือ เจ็ดร้อยหกสิบหกจุดสามหนึ่ง ถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสามจุดหกเก้า ชั่วโมงด้วยความเชื่อมั่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะตรงนี้ก็จะมีแบบหัดนะให้นักศึกษาทำนะ เป็นแบบหัด เก้าจุดหนึ่ง ก็เหมือนเดิมนะคะ ให้นักศึกษาทำลงไปในหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วถ่ายเอกสารนะคะ ถ่ายรูปอะถ่ายรูปเอกสารที่นักศึกษาทำทั้งหมดนะส่งมาในไลน์ให้ครูเหมือนที่เคยทำนะคะ ค่ะ จบส่วนที่หนึ่งของการประมาณค่านะเป็นการประมาณค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างกลุ่มเดียวนะค่ะ ก็จบส่วนที่หนึ่งแค่นี้ก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ